สุดท้ายแล้วครับคุณโจอยากฝากอะไรให้ช่างภาพมือใหม่ๆบ้างครับ
ครับผม สำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ก้าวเข้ามาสู่นะครับแวดวงการถ่ายภาพ
ครับผม
นะครับผม ผมอยากจะบอกเลยนะครับว่า พื้นฐานเป็นสิ่งสำคัญเหนือกว่าอุปกรณ์อ่ะถ้าถ้าถามว่าฉันมีตังค์
อือฮึ
ซื้อได้ไม่มีปัญหา
ครับผม
แต่ถ้าถ้าเราอยู่ระดับกลางๆตังค์ก็ ยังแบบ ไม่ได้เหลือเยอะมาก
ครับผม
ก็ให้ซื้อกลางๆไว้แต่ถ้าเกิดกัดฟันได้ซื้อเลนส์ที่ดีครับ
ครับผม ครับผม
เพราะเลนส์ที่ดีอยู่ได้นาน
อือฮึ
แต่กล้องมันเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา
ครับผม
ดังนั้นให้ซื้อกล้องกลางๆ
อือฮึ
เข้าไว้นะครับแล้วก็
ครับผม
หนึ่งเมนูคู่มือกล้อง
ครับผม
ทุกวันนี้เขาไม่มีแนบมาให้แต่ว่าในเพจมี
ครับผม ครับผม
เราต้องรู้ว่าเมนูแต่ละอันเนี่ยใช้ยังไง
ครับผม
นะครับมันทำอะไรได้บ้างเวลาเรามาคุยกับคนที่ถ่ายรูปจะได้คุยกับเขารู้เรื่อง
อือฮึ ครับผม
จะได้มีคำถามกับเขา
ครับผม
นะครับแล้วก็ พื้นฐานเกี่ยวกับ Speed Shutter หรือว่าแสง ไอ เอส โอ
อือฮึ
นะครับทุกวันนี้ก็มีในส่วนของ Color Contrast มาให้เราปรับแล้ว
ครับ ครับผม
ให้เรียนรู้ตรงนั้นแล้วก็
อือฮึ
องค์ประกอบศิลป์
ครับผม
นะองค์ประกอบศิลป์แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือความรู้สึก
อือฮึ
นะครับอย่าอย่ายึดติดกับองค์ประกอบศิลป์มากนะครับองค์ประกอบศิลป์เป็นตัวนำให้เราเอาความรู้สึกของเราใส่เข้าไป
อือฮึ ครับผม
ภาพมันจะมีชีวิต
ครับผม
นะฮะแล้วก็ พาตัวเองออกไปถ่ายรูป
ครับผม
อย่าเลือกกล้องตามที่เพื่อนบอก
อือฮึ
เลือกกล้องตามที่ใจตัวเองบอก
ครับผม
จะได้ไม่ทะเลาะกับเพื่อนเพราะเวลา
อือฮึ ครับ
เยอะมากครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็มึงเป็นคนบอกให้กูซื้อตัวนี้
อ่าฮะอ่าฮะอ๋อ
อ่าดังนั้น ตัดปัญหานี้
ครับผม
นะครับให้ไปมันมีเวลา
ครับผม
มีเวลาก็ค่อยๆค่อยๆจับค่อยๆเลือกไป
เลือกไป
นะครับแล้วก็งานงานกล้องมีปีละหลายรอบ
ครับผม
เดี๋ยวค่อยไปจับจับตรงนั้นก็ได้ครับแล้วค่อยตัดสินใจไป
ครับผม อือฮึ
สำหรับคนที่ซื้อกล้องมาแล้ว
ครับผม
แล้วโหอีกสามเดือนออกตัวใหม่คิดซะว่าซื้อก่อนได้ใช้ก่อนอย่าซีเรียส
ครับผม
จริงจังแต่อย่าซีเรียสเพราะมันจะกลายทำให้เราเป็นความทุกข์แทนที่เราจะได้ปลดปล่อยมัน
ครับผม ครับผม
ครับผม